เหมือนกับเป็นผลึกน้ำนะฮะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับทะเลเพียงแต่ว่าแหมด้วยโทนสีนะก็มันจะมีลิงก์กันสีทองบางอย่างก็เลยอ่ะตัดสินใจเอาสีทองมาก็ได้ แต่ว่าลองดูโซนนะฮะตกแต่งก็คือฝั่งเนี้ยมันจะเป็นตู้ไวน์นะฮะฝั่งนี้เป็นตู้ไวน์นะสับจับยัดใส่เข้าไปป้าบนะฮะตรงส่วนนี้ก็เก็บพวก snack นะฮะ snack ของแห้งขนมต่างๆนะฮะไว้ตรงนี้ส่วนช่องด้านบนเนี่ยผมมองว่าอยากจะเปิดให้มันเป็นโล่งๆเพราะว่าอยากจะเอาไว้วาง prop ของตกแต่งสวยๆนะครับเพราะว่าการที่เราทำผนังทึบขึ้นไปเนี่ยมันจะอึดอัดไปนะครับตรงนี้ก็เลยทำเป็นลิ้นชักหมดเลยนะฮะเพราะว่าเก็บนอกทานอาหารนะเนี่ยตรงนี้ผมทำ pattern พื้นไว้เนี่ยก็คือเอาไว้สำหรับทำอาหารด้วยนะฮะโทษไม่ทำอาหารนั่งทานอาหารทีเนี้ยด้านหลังเนี่ยก็จะเก็บพวกอุปกรณ์ครับไม่ว่าจะเป็นช้อนส้อมนะฮะ snack แล้วก็ตัว แก้วเครื่องชงกาแฟต่างๆจะอยู่โซนนี้หมด ตรงนี้ผมก็เลยเล่นชั้นที่มันมีไฟ นะครับเพื่อที่จะให้เวลาที่เราวางของแล้วฟิตตรงนี้มันก็เป็น feature wall อันหนึ่งที่จะทำให้ ผนังมันดูสวยนะครับผนังมันดูสวยนะฮะหันมาด้านนี้ก็จะเป็นกึ่งกึ่ง pantry แล้วมีตู้เย็น side by side นะครับแล้วตรงส่วนนี้ผมทำเป็น2เลเวลเพราะว่าผมต้องการให้ไอตัวตู้ด้านบนเนี่ยมันเป็นเส้นเดียวกันฟ้าบเข้าไปนะฮะตรงนี้ก็เลยเป็นตู้เตี้ยนิดนึงนะฮะ